สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เราครับผมมาวันนี้เราสั่งอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะแต่ตอนนี้ฝนมันตก ช่วงนี้เราก็เลยแบบเมื่อกี้นี้ก็เลยสั่งอันนี้มาครับผม ก๋วยเตี๋ยวเรือครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือหมู อยู่แยกคลองชักพระเนาะ
ใช่
ห้าสิบสี่บาทรวมรวมทั้งหมดเนี่ย สองร้อยยี่สิบแปดบาทมีส่วนลดเหลือร้อย
ก็เลยสิ
เหลือร้อยเก้าสิบสี่มาเดี๋ยวมาดูกันก๋วยเตี๋ยวเรือ โอ้เฮ้ยเยอะนะเนี่ยห้าสิบสี่เหรอมีส่วนลดปะเนี่ยห้าสิบสี่เนี่ย
อืม
อืมก็ลดแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเทใส่ถ้วยก่อน เกี๊ยวทอดสิบบาท หนังไก่สิบเก้าบาทใช่ป่ะ
อืม
กากหมูยี่สิบเหรอ
อืม
โหกากหมูยี่สิบ
กูกิ
ข้าวถุงละสิบสี่บาทซื้อมาสองถุงเนาะ
อืม
เฮ้ยเยอะอยู่นะชุดนี้โอ้ก็ถือว่าโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเทใส่อ๋อของเธอเป็นมาม่าเหรอ
อ๋อแล้วก็มีลูกชิ้นลวกด้วยใช่ไหม
ไม่มีนะมีเหรอ
อืม
เฮ้ยมีลูกชิ้นลวกด้วยเท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบสามบาท
โอ้ถึงว่าถึงว่าสองร้อยโอเคเยอะอยู่เนี่ยมีผัก แล้วก็มีนี่หนังไก่ หนังไก่สิบเก้า ชุดนี้ร้อยกว่าบาทก็ก็โอเคนะพูดถึงเนาะสั่งแบบนี้เนาะ
จะกินเหรอ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับเอาอะไร
นั่นคืออะไรครับ
เกี๊ยวกับอะไรกากหมูอ่าโอเคเดี๋ยวเทใส่ถ้วยก่อนให้เขาก่อน
ค่ะ
ไม่เคยกินนะร้านนี้เนาะ
ไม่เคย
แยกเขาเขียนว่าแยกคลองชักพระเนาะแล้วก็วงเล็บคลองชักพระเนาะ
อืม
อืม ของคุณโบเขาสั่งไม่เอาผัก โอ้น้ำดูข้นดีนะก็เยอะอยู่นะเนี่ย อืมก็เยอะ อ่ะเดี๋ยวคนให้ดู โอ้เยอะอยู่นะเนี่ยโอ้ถูลูกชิ้น โอ้เส้นเยอะเลยเนี่ยให้สองห่อปะเนี่ย เนาะสองห่อปะเนี่ย เดี๋ยวขอลองชิมเขาหน่อย
ได้สีขาว
มาเดี๋ยวลองชิมน้ำหน่อยเดี๋ยวลองชิมเส้นหน่อย อืม ดีครับถือมือถือมือนึง อืม ทำไมน้ำมันเหมือนน้ำพะโล้หรอวะ อืมเพิ่มดีนะ
ลองกินไหม
ลองชิมเส้นหน่อย นิดหนึ่งนิดหนึ่ง เส้นเยอะอยู่นะมึง
งานงา
อืม อืม ก็เส้นมาม่าอ่ะ นี่ข้าวถุงเยอะนะในเทใส่นี่เกือบเกือบเต็มถ้วยเลยอ่ะชิม สวัสดีค่ะ อ่ะชิม
ชิม
อืมน้ำพะโล้เนาะ
เออมันรสชาติเหมือนน้ำพะโล้
เดี๋ยว
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งครับเขาอยากเขาอยากจะกินไก่เหรออยากกินหรืออยากเล่น
กิน
อ่ะชิมดิ
อืม
อืมเป็นไง
เยี่ยมไหม
อืม
เยี่ยมไหม
เยี่ยมไหน
โอ้
โอ้ย <laughs> ช่วยเยี่ยมไหมเยี่ยมไหมผมไม่ได้กินนี่นานแล้วเนาะ น้ำน้ำ แก้วค่ะนี่แก้วของใคร
กู
แก้วกู <laughs> ใครให้มา
กู
เออโหให้ตัวเองอ่ะ อ่ะชิมเป็นไงบ้างเส้น
อืม ได้อยู่ก็มาม่า
เดม
เส้นก็มาม่าเนาะ
กูหิม
เขาน่าจะเป็นมาม่าแบบที่เป็นแบบ ที่เขาซื้อแยกมาเนาะไม่ใช่เป็น
อืมอืม
อย่าเพิ่งไอแบบนั้นสิลูกเป็นไง ไม่เหมือน
มาม่าซอง
เออมาม่าซองที่เขาซื้อมาแบบที่เป็นรวมๆห่อๆใหญ่ๆอะเนาะ
มาแม่ก่อน
แต่เขากินกันก่อน
แต่ลูกชอบก็โอเค
ค่อยๆกินเดี๋ยวไอเป็นไงหมูเหมือเป็นไง
ค่อยๆลูก ลูกชิ้นก็ดีอยู่นะ หมูก็ลองชิมก่อน หมูไม่นิ่มมาก
นะ
อืมหมูไม่นิ่มมาก
ไก่
โอเค
ไก่
ถือว่าให้กี่คะแนนอ่ะรวมๆ
ไก่
แปด
แปดคะแนนเนาะ
ไก่
เราลองของเราดีกว่า ของเราเป็นเส้นเส้นเล็กของเรามีพงมีผักครบอ่ะ
โน
ไหนเอาอะไรแกะให้แต่กินจริงเหรอหนังไก่
ไก่
สิบเก้าบาทอ่ะดูดิ
น่าจะอยากกินอันนี้มากกว่านี้
ไหน
เกี๊ยว
อยากกินเกี๊ยวเหรอ
โน
เกี๊ยวเหรอเอาอะไร ไหนเอาไหน ของทอดทั้งนั้นเลย
ฮากูดี
อืมเอาวันทูทีเอาหมดเลยเหรอ
อืม
อืม
อ่ะเอาไหนหยิบเอา
ไออีเอล
ชิมดิกินได้เปล่า
ไล
กินได้กินได้
อืม
กากหมูเหรอ
ฮากู
โอ้ล้วงยาก
อื
เป็นไงได้ไหม
ม
กินกากหมูอ่ะ
อืม
อ๋อลองอ่ะหนังไก่อ่ะ
อืม
นี่หนังไก่อ่ะ
ค่อยๆกินกัดค่อยๆกัดอืม
ค่อยๆกัดนะ โอเคไหม
อันนี้ไม่ดี
อืมคืนคืน อ่ะเธอไป มันดูเหมือนหืนๆป่ะ
อืมอันนี้อร่อย
ใช่ไหมพอแกะมามันได้กลิ่นหืนอ๋อชอบนี่ไว้กากหมูเว้ย
ฮากู
โอ้กากหมู พับถุงให้ลูกหน่อย โอ้โหของแท้ว่ะน่าจะชอบกากหมู อ้วนค่อยๆกิน
อันนี้หมู
เดี๋ยวมีลองกากหมูดิเอาใส่ก่อนลองเกี๊ยวเอาเกี๊ยวไหมลูก เกี๊ยวไหมโอ้เกี๊ยวเขาทำแบบชิ้นพอดีพอดีเดี๋ยวต้องมัดนะเดี๋ยวลมเข้า
อืม
ฮะ
เด็ก
ถึงว่านะเลือกกินนะเนี่ยผมกินไก่ปุ๊บวางอ่ะเอาเกี๊ยวไหมนี่เกี๊ยวเนี่ยอ่ะบ้าให้
อืมอืม
เนี่ยเอา
อยากแกะเองอยาก
เดี๋ยว
เอาหยิบเองเอา
แกะเองหยิบเอง
เดี๋ยว
เอาเกี๊ยว อือ คืออะไรเอาคืน
ไม่ชอบ
อืมอืม
เอาไหมล่ะ
อืม
มันก็เคี้ยวเหมือนกันไหมเฮ้ยเรากัดเราไปใส่ถุงแบบนั้นไม่ได้เรากินแล้วเราต้องแยกเอาออกมาเราใส่อย่างนั้นไม่ได้ เป็นไงบ้างมิกากหมูดี
อืมเกี๊ยวก็ดีนะ
เกี๊ยวเป็นไง
ดี
ดีโอเค
มันไม่ชอบอ่ะ
เฮ้ยหาอะไรมาลองได้ปะ
อ๋อเคี้ยวอยู่
เดี๋ยวหกบนที่นอน
อืม
นะสนุกสนานกันเนี่ยอ่ะ
เอา
ข้าวก็ไม่ได้นิ่มมากเนาะถือว่าโอเคเนาะใช่ป่ะตามราคา
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ข้าวหอมมะลิเนาะมันก็เยอะอยู่อ่ะลูกชิ้นก็คือลูกชิ้นที่อยู่ในนนเนาะ
อืม
ถือว่าลูกชิ้นโอเคไหม
โอเคอยู่นะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราป้าชิมกัน มาชิมกัน ใส่ผงใส่ผักเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ไปอุ่นมาหน่อยหนึ่งเข้าไมโครเวฟ แล้วก็ลูกชิ้นคุณโบเขาไม่เอาละ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน นี่เขามีผักมานะเราแบ่งใส่ไปแล้วก็เขาไม่มีน้ำจิ้มมาลูกชิ้นก็มีน้ำส้มพริกน้ำตาลแค่นี้ แบ่งข้าวใส่ถ้วยมา น้ำโหไม่กินแหละกินแต่อันนี้ เป็นอะไรอย่าเสียงดังแล้วก็เวลากินอ่ะลุกขึ้นมาอย่านอนกิน
จะเป็นงูอย่างไงถ้านอนกินแบบนี้
ช่วง กำลังงี่เง่าโทษทีเพราะรีวิวแล้วมีเสียงแบบก็จะได้รู้ว่าเป็นเสียงมาถ่ายให้ดูอ่ะมาลองชิมกันดูลองชิมกันดู ไปสลับกล้องหน้าเลยนะ สวัสดีครับมาเดี๋ยวมาชิมกัน ชิมเกี๊ยวก่อนเนี่ย อืม ก็ดีนะ ไม่เหม็นหืนกรอบดี หนังไก่หนังไก่เหลือแค่นี้แหละ ยังไม่ชิมอ่ะ หนังไก่น่าจะนานหน่อย กรอบอยู่นะแต่เหม็นหืนนิดๆ อืมของเด็ด กากหมู ชิมน้ำก่อน ข้าวหลบก่อน อ่าชิม ขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับ อืมน้ำเหมือนกันอะน้ำเดียวหม้อเดียวกันพะโล้ เส้นมันอย่างนี้แหละเวลาเราสั่งมากินที่บ้านก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นอย่างเงี้ยเป็นตึงหน่อย ยังไม่ได้ปรุงชิมธรรมดา ลองเส้นดู อืม เส้นจริงนะแต่น้ำมันหวานไปจริง ถ้าคนไม่ชอบกินรสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็นเหมือนพะโล้อะ กากหมู อืม อืม <laughs> กากหมูกรอบดี อืม มันกรอบ มันกรอบ แต่ว่ามันแบบมันไม่ได้กรอบนิ่มอ่ะมันกรอบแข็งอ่ะทั้งเหงือก มันก็แข็งไป ของมัน <laughs> มาหยิบเกี๊ยวไงหยิบนะ เฮ้ยกากหมูมันเหลือแค่เนี้ย มันมีน้อยใช่ไหม
ใช่มันมีน้อย
เนี่ย มันเป็นแผงแบบ มันกรอบแข็งไม่ใช่กรอบแบบบางร้านมันกรอบแบบกรอบบางอร่อย น้ำหวานไป ลองข้าวหน่อย อืมกะว่า จะซื้อข้าวเลยแหละมากินกับก๋วยเตี๋ยว เราให้น้ำแบบนี้นะ กินกับข้าวอ่ะ อย่างกับพะโล้ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เดี๋ยวชิมลูกชิ้นหน่อย ลูกชิ้นเท่าไหร่สี่แปดหรอ
อืม
อืม หมูแท้ น่าจะแป้งน้อยอ่ะรู้สึกคือหมูดี น่าจะมีน้ำจิ้มมาเนาะแต่ไม่มีน้ำจิ้มมา เราลองปรุงดูดิ อืม ลองลองน้ำส้มร้านเขาด้วยลองไม่ใส่น้ำตาลนะปกติก็ไม่กินน้ำตาลอยู่แต่ก๋วยเตี๋ยว นี่ก็หวานอยู่แล้ว กัดตูดเลยนะ โอ้น้ำส้มเขาดูร่วนดีว่ะ ละเอียดดี อืม ใส่ไป อืมเออหวานเค็มสักหน่อยไหม น้ำปลานิดนึงครับ ไปลุย แต่กินที่ร้านอาจจะดีกว่ามั้ง อ๋อแต่ว่าถ้าน้ำแบบนี้ก็คือรสชาติแบบนี้แหละพริกเข้าจมูก โอ้ยจาม อ่ะ นะครับเพื่อนๆทานด้วยกัน อืม กากหมูเข้าไปทิ่มทิ่มฟัน โอ้นี่ตับตับใช่ป่ะมีตับป่ะ เฮ้ยตับหรือหมูนี่ ชิมน้ำหน่อย อืม ปรุงก็ก็ยังหวานอยู่แต่ก็ดีขึ้นอ่ะ ตับครับ อืม อืมข้าว หวานไปหน่อย
อีกแล้วเหรอ
อืม พริกเขาน้อยไปหน่อยใส่พริกเอา
โอเคไม่เอา
อืมใส่พริกตึงๆหน่อยเตี๋ยวเรือ อืม ถ้ามันหวานน้อยกว่านี้นิดนึงจะดีมากนะ โอ้แต่เครื่องถือว่าโอเคนะเครื่องเยอะอยู่นะ เฮ้ยราคาถือว่าดีเลยนี่สั่งเขาไม่มีให้สั่งพิเศษหรอบอกนะมีแค่นี้เนาะ นี่คือแบบเยอะนะเนี่ยนี่ถ้วยใหญ่มาก ถือว่า ก็ รวมๆก็ถือว่าโอเคนะแต่ก็หวานไปนิดนึงแต่ว่าไม่แพงมากถือว่าในราคาไม่แพงมากวันนั้นเราสั่งร้านร้านอื่นมาก็โดนไปแพงกว่านี้เนาะใช่ป่ะ
ใช่
แล้วก็ option ไม่ได้เยอะขนาดนี้เนาะนี่แบบ option เยอะมีทั้งลูกชิ้นเกี๊ยวกากหมูหนังไก่ข้าวสองแล้วข้าวเยอะมากอะ แล้วร้านวันนั้นที่เราสั่งมามีแก้ว มีเศษแก้วอะอยู่ในก๋วยเตี๋ยวอะ ถึงบอกว่าเวลาเรากินให้เราพิจารณาอาหารก่อนให้เราดูให้ดีๆดูให้ถี่ถ้วนนะ มันมีประโยชน์ อือหือ อืม ต่อก็ให้แปดเหมือนกัน ถ้ามันรสหวานได้จะดีมากเส้นนิ่มอร่อยดีหมูก็อร่อย ลูกชิ้นดีตับดี เราใส่เผ็ดตามรสชาติเราโอเค แต่กากหมูอะแข็งไปนิดนึง ไปฮะ ได้ละสบายสบายแต่เรา
อืม
แต่โมแต่โมชอบกินเกี๊ยวมากเลย
จ้า
เกี๊ยว แต่หนังไก่ไม่ค่อยเข้านะแล้วแต่คนชอบเนาะ
แต่มันถ้ามันไม่หืนก็ดีนะ
อืมถ้ามันไม่หืน ดีอ่ะไม่มีกรอบๆแล้ว อืมเกี๊ยวดีผมว่าน้ำโมชอบ แข็งไปหน่อยนึงไอ้กากหมูอะ เราคาดหวังกับกากหมูเยอะนะ เวลาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือส่วนใหญ่มีกากหมูอะ
เยอะ
ถือว่าเขารวมๆอ่ะแปดเต็มสิบ ถือว่า ก็ถือว่าถือว่าอยู่ในเรทที่ดีอยู่ราคาคุ้มค่านะ หาอะไรทานกันด้วยนะเพื่อนๆนะ นะ สบายสบายใส่เราครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
อืมตำ
อะไรนะ
ตำ
คืนไปชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
ตำ
โอเคติดตามเยี่ยมเยี่ยม
อืม
เอาละบ๊ายบายมีบ๊ายบาย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รสชาติความชอบก็ขึ้นอยู่ของแต่ละคนเนาะบางคนอาจจะชอบหวานก็เอาไปให้สิบคะแนนเต็มเลยเนาะ ไปแล้วครับ รวมๆถือว่าดีนะแปดอะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือหมู ของจากพระเนาะเจ้าโบโอเคครับ ใครอยู่ทางนี้ลองดู เพื่อนๆครับรู้แล้วว่าข้อดีของร้านนี้คืออะไร ให้เยอะมากนี่คือคืออินอิ่มแล้วนั่นน่ะดูดิแล้วก็แบบหมูเยอะมากแบบเยอะจริงอ่ะหมูเหมือเยอะแล้วก็ หมูตุ๋นอร่อยมากนะเมื่อกี้โดนไปชิ้นหนึ่งน่าจะมีชิ้นเดียว อร่อยมากนี่ก็ยังไม่หมดนี่ข้าวคือเมื่อกี้โบก็กินข้าวแบบโบก็บอกว่าอิ่มมากเลยเนาะ อิ่มมากอ่ะโบบอกว่าอิ่มมากนี่ดูดิลูกชิ้นก็ยังเหลืออยู่ นี่ฮะเดี๋ยวเก็บไปกินมื้อหน้านะไม่ได้ทิ้งนะ ข้อดีเมื่อกี้เห็นไหมเพื่อนๆตอนที่เทมาเต็มเต็มเลยอ่ะเต็มเต็มถ้วยอ่ะถ้วยแดงนี่ถ้วยแดงแบบใหญ่มาก โอเคฮะใครอยากกินแบบเยอะๆแล้วก็แบบเป็นสายเขียวอะ <laughs> สายหวานอะ ลองดู ยิ้มอ่ะกินแล้วยิ้มอ่ะก็ว่าเมื่อกี้โบกินจากตาพิมพ์เนี่ยแต่แอบใส่กัญชาเปล่า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นโอเคไปละ อิ่มละ เดี๋ยวไปเก็บก่อน วิธีการเก็บนะก็ อย่าเอาอะไรไปใส่แช่ไว้เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้จะกินก็เอามาเวฟอีกทีหนึ่งแล้วก็กินกับข้าวได้นะ ถือว่ากินได้สองมื้อโอเคนะ ดีจริงๆเยอะมากครับ